รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรามาจากทีม
Peony ค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ
เดิมบางวิลล่าค่ะอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัด
สุพรรณบุรีค่ะ
ค่ะแล้วแนวคิดนะคะในการสร้างรีสอร์ทแห่งนี้ค่ะก็มาจากแนวคิดความง่ายๆสบายๆค่ะของคุณลุงจรูญทองมาค่ะในการที่จะสร้างรีสอร์ทแห่งนี้นะคะให้เป็นสถานที่พักผ่อนง่ายๆวันเสาร์อาทิตย์ค่ะจนสุดท้ายก็มีเพื่อนฝูงที่มาเนี่ยก็แนะนำว่าทำไมไม่เปิดเป็นรีสอร์ทล่ะคะเพราะว่าที่นี่แบบมีบรรยากาศที่ดีริมน้ำสบายๆค่ะก็เลยกลายมาเป็นรีสอร์ทแห่งนี้ค่ะเล็กๆสไตล์วิลล่าริมน้ำค่ะ
ก็เลยกลายมาเป็นรีสอร์ทแห่งนี้
ความเป็นมาเดิมของธุรกิจ เดิมบางวิลล่ามีผลิตภัณฑ์และบริการดังนี้ ให้อาหารปลา แม่น้ำท่าจีนที่อุดมไปด้วยปลานานาชนิด ทางรีสอร์ทจึงมีบริการให้อาหารปลา ในราคาเพียงถุงละ 10 บาท ปั่นจักรยาน เนื่องจากลูกค้าส่วนใหญ่มากันเป็นครอบครัว เราจึงมีกิจกรรมให้คนในครอบครัวได้ทำร่วมกัน นั่นคือปั่นจักรยาน โดยให้บริการฟรี พายเรือคายัค กิจกรรมพายเรือคายัคเป็นกิจกรรมผจญภัยที่ได้รับความนิยมในกลุ่มวัยรุ่น ที่รักความท้าทายและแปลกใหม่ ขายโปสการ์ด และเรายังมีโปสการ์ดให้ลูกค้าที่มาพักได้เก็บเป็นที่ระลึกค่ะ ขายผลไม้ในสวน ถ้าคุณอยากลิ้มลองผลไม้สดๆจากต้นและปลอดสารพิษ ขอแนะนำให้มาที่รีสอร์ทแห่งนี้ เรามีผลไม้ที่สดจำหน่ายทุกวันค่ะ ห้องพักตั้งราคาตามคู่แข่งอยู่ที่ 1,200 ถึง 6,000 บาท ช่องทางการติดต่อหลักคือ โทรศัพท์ และอินเทอร์เน็ต โปรโมชั่นเดิมบางวิลล่าจะมีการลดราคาให้ในกรณีต่างๆค่ะ ต่อไปเป็นแผนส่งเสริมธุรกิจของเรา โดยเราจะเพิ่มเติมในส่วนของผลิตภัณฑ์ดังนี้ค่ะ สวนผักออร์แกนิก ปัจจุบันคนหันมาสนใจสุขภาพมากขึ้น ทำให้เกษตรอินทรีย์ได้รับความนิยม หนึ่งในนั้นคือการปลูกพืชออร์แกนิก ดังนั้นจึงเกิดโครงการเดิมบางออร์แกนิก บนแนวคิดที่ทุกอย่างต้องมาจากธรรมชาติ โดยไม่ใช้สารเคมีใดๆ ซึ่งช่วยลดมลพิษให้กับธรรมชาติได้เป็นอย่างดี เก็บผลผลิต หลังจากที่มีการปลูกพืชแบบออร์แกนิกแล้ว เราก็ต้องมีการเก็บผลผลิต โดยให้ลูกค้าหรือบุคคลภายนอกที่สนใจเก็บผลผลิตเอง และผลผลิตที่ได้จะนำไปขายที่เดิมบางช็อป สอนทำอาหารจากสวน อีกทั้งเรายังมีคอร์สสอนทำอาหารจากผักออร์แกนิก หลากหลายเมนู เช่น สลัด ผัดผักรวมมิตร และอื่นๆ โดยเมนูจะผลัดเปลี่ยนตามความเหมาะสม แชมพู ครีมอาบน้ำ น้ำยาล้างห้องน้ำ น้ำยาล้างจาน โดยวัตถุดิบหลักในการผลิตแชมพูและครีมอาบน้ำ จะมาจากผลไม้ที่มีอยู่ในสวนของเรา ส่วนน้ำยาล้างจาน น้ำยาล้างห้องน้ำ จะมาจากเศษอาหารที่คัดแยกแล้ว โดยจะนำมาผ่านกรรมวิธีที่ปลอดภัย มีกลิ่นหอมน่าใช้ โดยมีวัตถุประสงค์เป็นการใช้ประโยชน์จากเศษอาหารให้ได้มากที่สุด และเป็นการสร้างรายได้ให้กับรีสอร์ทอีกทางหนึ่ง เดิมบางช็อป เราจะนำผลผลิตและผลิตภัณฑ์ของทางรีสอร์ทจัดจำหน่ายที่เดิมบางช็อป ผลผลิตไม่ว่าจะเป็นผักหรือผลไม้ เช่น มะยมชิด มะม่วง และมะปราง ผลิตภัณฑ์ เช่น แชมพู ครีมอาบน้ำ น้ำยาล้างห้องน้ำ น้ำยาล้างจาน และรวมถึงข้าวออร์แกนิก โรงแยกขยะ ทางเราได้ทำโรงแยกขยะไว้ในรีสอร์ท โดยสามารถแยกขยะเป็น 4 ส่วน ส่วนแรกคือแยกขยะพลาสติก เพื่อนำไปขายต่อ ส่วนที่ 2 แยกเศษใบไม้ เพื่อนำไปผลิตปุ๋ยอินทรีย์และน้ำหมักชีวภาพ ส่วนที่ 3 แยกเศษอาหาร โดยจะนำอาหารที่คัดแยกแล้ว ไปผลิตเป็นน้ำยาล้างห้องน้ำ น้ำยาล้างจาน และส่วนที่ใช้งานไม่ได้จะนำไปใช้ให้ข้าวหมู ส่วนที่ 4 แยกขยะอันตราย เพื่อนำไปให้เทศบาลกำจัดอย่างถูกต้องต่อไป วัตถุประสงค์คือ เป็นการช่วยแบ่งเบาภาระจากเทศบาล และเป็นการนำเศษอาหารมาใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด อีกทั้งยังสามารถเพิ่มรายได้ได้อีกด้วย สวนป่าชุมชน เนื่องจากรีสอร์ทมีที่ว่างอยู่ จึงอยากจะพัฒนาที่ว่างให้กลายเป็นสวนป่าชุมชน โดยให้คนในชุมชนมาร่วมกันปลูกผักผลไม้ และดูแลร่วมกัน รายได้ที่ได้จากการผลิตจะแบ่งปันให้ทางรีสอร์ทและคนในชุมชน โดยมีวัตถุประสงค์คือ เป็นการสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านในชุมชน ส่งผลให้เกิดความสามัคคี และทำให้ชุมชนเข้มแข็ง โรงสีข้าวชุมชน รีสอร์ทจะจัดตั้งโรงสีข้าวของชุมชน โดยทางรีสอร์ทจะเป็นผู้ลงทุนสร้างโรงสี มีการอบรมให้ความรู้ชาวบ้านในการปลูกข้าว เพื่อที่จะสามารถทำเองได้เป็น ข้าวที่สีแล้วจะนำไปขัดสีที่โรงสีข้าวของชุมชน และทางรีสอร์ทจะนำข้าวไปจำหน่ายที่เดิมบางช็อป โดยข้าวออร์แกนิกที่ได้จากชุมชนจะมีราคาต่ำกว่าข้าวในท้องตลาด ทำให้ลดค่าใช้จ่ายในด้านนี้ลง วัตถุประสงค์ สร้างรายได้ให้กับชุมชน สร้างความสามัคคีระหว่างชุมชนกับรีสอร์ท อีกทั้งยังสามารถลดต้นทุนของทางรีสอร์ทลงได้เป็นอย่างมาก ซึ่งผลิตภัณฑ์นี้เราจะตั้งราคาต่ำกว่าราคาตลาด เดิมบางวิลล่ามีช่องทางการจัดจำหน่ายเพิ่มเติม คือร้านเดิมบางช็อป และงานจัดแสดงสินค้า ส่วนด้านการส่งเสริมการตลาด เราจะมีการทำเดิมบางแกลเลอรี่ โดยทางรีสอร์ทของเราได้มีการถ่ายภาพของลูกค้าไว้ในอัลบั้มบนเว็บไซต์ของรีสอร์ท และมีมุมให้ลูกค้าได้ถ่ายภาพเป็นที่ระลึก กิจกรรมนี้จะช่วยเพิ่มการรับรู้ และทำให้คนรู้จักเดิมบางวิลล่ามากขึ้น ต่อมาเป็นการทำโฆษณาในเว็บไซต์ จะมีโฆษณาสั้นๆที่พูดถึงเอกลักษณ์ของรีสอร์ทไว้ เพื่อขยายเอกลักษณ์ของเดิมบางวิลล่า รีสอร์ทให้คนรู้จักและอยากเข้ามาพัก สุดท้ายมีการทำป้ายประชาสัมพันธ์ ในบริเวณแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัด เพื่อให้คนที่มาท่องเที่ยวรู้จักเดิมบางวิลล่ารีสอร์ท จากแผนส่งเสริมธุรกิจนี้ เราจะใช้เงินลงทุนทั้งหมด 1,200,000 บาท ทางเราคาดว่าโครงการนี้จะคืนทุนภายใน 5 ปี และได้รับอัตราผลตอบแทนปีละ 12%